เด็กๆมาให้พี่ปะแป้งกัน
เสียงพี่ปะแป้งหน่อยครับ
แป้งเย็นลูกแป้งเย็นหอม
อ่าฮะ
นี่ขอบคุณครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่โดน
เป็นวางเลยกะ
แต่พี่เขาใส่เสื้อสีเทาอ่ะโดนปะแป้งไปเยอะหน่อยไหม ลูกสีเทา ดูพี่เขาใส่แว่นอะไรอ่ะพี่ข้างหลัง
มันก็มีน้ำแต่ว่ามันแบตหมดได้ใช่ไหม
เหรอมันยิงไม่ออกป่ะแบตหมดหรือเปล่าไม่รู้นะ
เข้าไป
มันจะต้องกดให้ฉันโยกโยก
ไม่กล้าโยกแมนนวลก็ได้ นั่นลองกดได้ไหมคันนี้ กดไม่ได้ใช่ไหมแบตหมดมั้ง สงสัยปืนกระบอกนี้แบตหมดละแบตหมดละ
กดเลยเขาแน่น่ะกดเลยเขาแน่น่ะแม่เจ็บแขน
มันมาเดียว
ยิง
เอาหนามบ่ได้เว้ย
ตามรถพี่หน่อยน่ะที่อยู่ข้างหลังน่ะ
ถือไว้กัน
ขอน้ำล้างหน้าหน่อยค่ะ
โอ้ย จะทีหลังก็
เอาน้ำให้พี่เอาน้ำให้พี่เอาน้ำให้พี่อ่ะ
พี่ไม่ได้ไปสา
พี่มาล้างหน้า แป้งเข้าตานะแป้งเข้าตานะครับ
แป้งเข้าตาพี่ ไม่อยากให้ล้างหรอกน้ำมีแต่น้ำยังบุ
เว้ยน้ำหลังเอาข้างหลังรถเราติวข้างหลังรถเรามีเหยื่อไหม
แม่
ใช้แบตหมดต้องใช้แบตหมด แบบโยกอ่ะ
ใช่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยยิงไม่เด้อ อย่าใกล้กันอย่าใกล้กัน ตอนนี้ติดไฟแดงนะครับติดไฟแดง
โยกเอาแล้ว
<laughs>